สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย สายการบินแอร์เอเชียบินตรงสู่มาเก๊ามากที่สุดไปมาเก๊าไปกับแอร์เอเชีย ต้องบอกก่อนเลยล่ะครับว่าสถานที่แรกที่เราจะพามาในวันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของมาเก๊าจริงครับที่นี่ก็คือหมู่บ้านวัฒนธรรมอาม่าซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาโคโลอานการเดินทางขึ้นมาที่นี่ก็สบายมากๆครับเพราะมีรถรับส่งขึ้นมาที่นี่ฟรีที่นี่จะสวยสดงดงามแค่ไหนรีบตามเต๋าไปดูเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับวัฒนธรรมของอาม่าแล้วนะฮะตอนนี้ด้านหลังของเรานะครับก็คือวิหารนะครับที่เอาไว้ประดิษฐานนะครับเจ้าแม่ทับทิมนะครับและคนจีนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ริมทะเลนะครับเขาก็จะประกอบอาชีพเป็นชาวประมงนะครับและชาวประมงส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนับถือเจ้าแม่ทับทิมนะครับเพื่อมาขอพรนะฮะให้เดินทางเดินเรือเนี่ยปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายนะครับและวิหารที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมสร้างมาจากมูลนิธิของเอกชนนะฮะที่ชาวฝูเจี้ยนเนี่ยที่ย้ายมาอยู่มาเก๊าเนี่ยเขารวบรวมเงินกันสร้างเพื่อมาเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นี่ครับเอาเป็นว่าเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ เข้ามาแล้วในวิหารนะฮะที่อยู่ตรงกลางนะครับก็คือเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองนะฮะส่วนอยู่ขวามือเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้านะครับที่คนจะมาขอพรในเรื่องของสติปัญญาความรู้นะครับเนี่ยถ้าใครเรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยต้องมาขอพรนะฮะแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือเยอะจะได้เก่งจำได้นะครับผมและฝั่งทางซ้ายมือนะครับตามมาครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วต้องนึกออกเลยครับผมก็คือเทพเจ้ากวนอูนั่นเองนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้เราเข้าไปขอพร เทพเจ้าทับทิมกันดีกว่า เอาละครับขอพรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปสถานที่ที่อยู่ในนี้แหละฮะเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ผมตามมาเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ปีนเขาขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแห่งนี้แล้วนะครับและที่ยืนอยู่ด้านหลังของเต่านะครับ นั่นก็คือองค์อาม่าหรือว่าเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองครับที่สร้างมาจากหินหยกขาวนะครับ น้ำหนักถึง 1,000 ตันเลยครับท่านผู้ชมโหเขาสร้างตั้งแต่ปี 1998 นะฮะก็ตอนนี้ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ นี่ครับรูปปั้นเนี่ยมีความสูง 19.99 เมตรนะครับที่ชาวประมงพ่อค้าแม่ค้านะครับจะมาขอพรตลอดเวลานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปขอพรนะครับเดี๋ยวผมขอพรเผื่อท่านผู้ชมด้วยนะครับเผื่อเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ
โลกใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate Yeah Whoa Let's go to the party Yeah Whoa The First Ultimate คงเคยมีใครที่ให้
รายการ The First Ultimate จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษตามรอยรายการ ให้คุณได้สนุกแบบเที่ยวสุดโลก มาเก๊าฮ่องกง 4 วัน 3 คืน พาคุณไปวัดกวนอิม หมู่บ้านวัฒนธรรมอาม่า เดอะปาริเซียงมาเก๊า วัดซีซ่านฮ่องกง สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ กับอาณาจักรใหม่ของ Iron Man Experience และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ อีกมากมาย ตามสไตล์เที่ยวสุดโลก เที่ยวครบ อยู่สบาย อาหารครบทุกมื้อ ทั้งหมดนี้กับราคา 39,800 บาท แต่เดี๋ยวก่อน เราจัดราคาพิเศษให้กับแฟนรายการโดยเฉพาะเพียง 24,500 บาท ย้ำอีกที 24,500 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 17-20 พฤษภาคม 2560 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095 252 8078 ทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เดอะพาริเซียนมาเก๊านะครับผมเป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่หมาดๆเลยนะครับ และบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้างในหรูมากนะครับนี่ครับรูปภาพครับเขาจำลองมาเหมือนเป๊ะเลยนะฮะ ข้างหน้าก็จำลองหอไอเฟลมานะครับผมข้างในก็จำลองภาพวาดสวยงามมากๆยิ่งใหญ่อลังการมากนะผมชอบโคมไฟเขามากเลย